Mitsubishi Mirage นะคะ มาด้วยโปรดาว 9,900 บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันและค่างวด 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนนาน 84 งวดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในส่วน Mitsubishi Mirage นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ ทางมิตซูอุบลได้เลย หรือแอนนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทมิตซู Ubonratchathani ออโตโมบิลตรงข้ามตลาดดอนกลางค่ะ 081 ค่ะ 876 4968 นะคะ หรือ ID Line ค่ะ ANNAMITSU นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รายละเอียดนะคะทาง LINE กับรถโปรโมชั่นดีๆนะคะ รถประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ขายดีนะคะ จนตอนนี้รถขาดสต็อกกันเลยทีเดียวค่ะ มาค่ะ มาถึงภายในตัวรถกันนะคะ หน้าปัดนะคะออกแบบด้วยดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ สวย
Completely a fool,
มาพร้อมกับพวงมาลัยที่มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของจอรีโมทนะคะ มาด้วยหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ซึ่งเขาจะสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
แอร์ นะคะเป็นแบบ ปรับแอร์ค่ะ แล้วก็มาด้วยเกียร์
Love me tender, love me sweet.
CVT นะคะตัวนี้
With you I know that I'm complete.
พร้อมกับตัวเร่งแซงค่ะ
I'm in love with the summer's day.
มาด้วยใน ส่วน Stop and Go นะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ
For you I'd give my life away.
ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะ
Never leave me, never let me go.
คะรุ่นนี้
My summer love, been waiting for you, my love.
สำหรับ ลูกค้าหลาย ๆท่านนะคะที่สงสัยว่า
My summer love, been waiting for you, my love.
รถมิรา จคันนี้มันจะ กว้างขวางยัง ไงอยากจะบอกเลยนะ คะว่า
My love is forever yours.
ถึงท่านจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ ๆ นะคะ
Forever yours, my love is forever yours.
แต่ก็สามารถที่จะ ใช้มิราจนะคะไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะคะ เบาะก็จะนั่งสบายนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างนะคะ นี่คือห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะลูกค้าค่ะว่ากว้างและก็นั่งสบายด้วยนะคะ นอกจากที่เบาะของเขานะคะจะแบ่งพับ 40-60 ได้แล้วนะคะ ก็ยังกว้างขวางแล้วก็เวลานั่งนะคะ คือขาไม่ชิดนะคะ ไม่ชิดเบาะ คนขับนะคะ ท่อคู่ด้านหลังด้วยนะคะ ซึ่งจะดีไซน์ทรงสปอร์ตและสวยงามมากเลยค่ะลูกค้า สีนี้เป็นสีขายดีนะคะ สีขาวก็ขายดีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดท้ายรถให้ดูนะคะว่า รถรุ่นนี้นะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลยค่ะลูกค้า รุ่นนี้นะคะกว้างมากเลยค่ะ เบาะนะคะสามารถแบ่งพับได้นะคะลูกค้า นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะสามารถแบ่งพับ 40-60 ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะวางของเนี่ยทับลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เราก็จะมีในส่วนของของแถมนะคะถาดใส่ของท้ายรถให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับน้ำมันเบนซิน 91 95 20 ได้ดังเช่นแจ้งไปนะคะ สามารถเติมผสมกันได้ไม่มี